คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์20ในตำนานไหมฮะ สำหรับแบงค์20ในตำนานนะครับที่มีคนพูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนั่นคือแบงค์20เรือหงส์ คุณรู้ไหมครับว่าแบงค์20เรือหงส์นั้นนะราคาที่มีคนให้ไว้นั้นเล่นกันเป็นแสนเลยแต่คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าแบงค์20เรือหงส์เป็นยังไงนะฮะสำหรับแบงค์ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับนะเป็นแบงค์20นะครับที่ เรียกว่าเป็นแบงค์20แบบ11ครับแต่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ใช่แบงค์20เรือหงส์นะครับนี่เป็นแบงค์20เรืออนันตนาคราชครับแล้วราคาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20ในตำนานครับ ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของปาหนันนะครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์ในตำนานครับซึ่งแบงค์ในตำนานนี้นะครับเป็นแบงค์ในตำนานที่นะผมได้ยินมานานแล้วว่าเป็นแบงค์ที่ทำหวยแม่นเล่นกันแพง นะฮะนั่นคือแบงค์20เรือหงส์นะครับถ้าใครมีแบงค์นะฮะธนบัตรเก่าตามที่เรารับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ตามช่องทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับก็สามารถติดต่อหาเราได้นะครับนะแต่ว่านะครับคุณต้องดูข้อมูลของเราให้จบก่อนนะครับดูข้อมูลไม่จบไม่รู้เรื่องรู้ราวดูแค่หน้าปกทักมาขายมีครับมีค่ะอันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับนะอาจจะขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีแบงค์20ที่เราประกาศรับซื้อนะผมบอกเลยนะว่านะสำหรับนะเวลาเราไลฟ์เนี่ยนะคุณอยากมีครับมีค่าเพื่อจองคิวไว้ก่อนไม่เป็นไรครับนะใครมีแบงค์20แบบนี้นะครับพิมพ์มาก่อนได้นะครับทักทายกันก่อนได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมานะพูดเกี่ยวกับเรื่องแบงค์เพราะฉะนั้นครับผมต้องมีข้อมูลอ้างอิงนะครับนี่คือหนังสือคู่มือธนบัตรไทยนะครับซึ่งคนที่ทำนะครับคืออาจารย์สมชัยนะครับนะทำหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็นคู่มือธนบัตรนะซึ่งเป็นคู่มือธนบัตรเล่มล่าสุดกันเลยทีเดียวครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับนะแบงค์เรือหงส์นั้นนะครับนะในตำนานเล่าว่านะครับหน้าตาของแบงค์เรือหงส์จะเป็นแบบนี้ แบงค์เรือหงส์เป็นแบบนี้ครับ แบงค์เรือหงส์คือแบงค์แบบที่ 10นะแบบที่10ทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่9ครับสำหรับแบงค์นี้นะครับนะเป็นแบงค์ที่ทำออกมานะแต่ว่าเป็นแบงค์ร้อยนะครับเป็นแบงค์ร้อยเรือหงส์นะแบงค์ร้อยเรือหงส์นะครับนะให้ดูนะแบงค์ร้อยเรือหงส์สำหรับแบงค์ร้อยเรือหงส์ราคาเล่นกันแค่พันกว่าๆสวยๆก็พันกว่าๆแค่นั้นครับไม่ได้แพงอะไรอย่างร้านเราก็มีขายเผื่อใครสนใจแบงค์ร้อยเรือหงส์ในตำนานครับทำออกมาค่อนข้างที่จะนานและนะฮะใบนี้นะครับใบนี้นะอายุอานาก็จะปาเข้าไปก็ประมาณนะฮะ50 ปีมั้งเนี่ยสำหรับแบบนี้สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับสำหรับแบงค์เรือหงส์นั้นนะว่ากันว่ามีการทำออกมานะแบงค์เรือหงส์นั้นทำออกมาเพียงแค่แบงค์ร้อยครับในสมัยก่อนนั้นนะครับนะแบงค์ตอนนี้ที่มีการผลิตออกมานั้นนะครับประเทศไทยมีแผนจะทำแบงค์20นะแบงค์ร้อยและมีเรือหงส์800ด้วยหลายคนไม่รู้นะมีแบงค์เรือหงส์แบงค์800นะแต่ปรากฏว่าในช่วงนั้นนะอาจจะประมาณว่านะฮะทำออกมาเนี่ยนะตอนนั้นเรามีแบงค์โทมัสที่ทำออกมาเยอะแล้วคือแบบ9ใช่ไหมล่ะนะมีแบงค์อื่นๆออกมาเยอะแบงค์1บาท5บาท10บาทหรืออะไรเนี่ยนะก็มีเพียงแค่แบงค์ร้อยเท่านั้นที่ทำออกมาเพราะฉะนั้นแบงค์เรือหงส์นั้นมีทำออกมาใช้กันเพียงแค่แบงค์ร้อยครับแล้วแบงค์เรือหงส์รุ่นนี้ แบงค์ไม่ใช่เรือหงส์นะแบงค์20รุ่นนี้คือแบงค์อะไรนี่เป็นแบงค์เรืออนันตนาคราชครับเมื่อกี้เป็นแบงค์แบบที่10แต่อันนี้เราเรียกว่าแบงค์แบบที่11ครับผลิตขึ้นนะลงพิมพ์ธนบัตรของไทยนั่นเองครับสังเกตดูดีๆนะครับนะก็จะมีคนที่เอาไปตัดภาพข้างหลังเป็นหงส์แต่ข้างหน้าเป็นพญานาคอะไรอย่างนี้นะครับว่ากันว่าเป็นแบงค์ที่ทำหวยแม่นมากโอ้โหสุดท้ายวงการพระก็โยงไปถึงทำหวยแม่นอีกแล้วนะเป็นแบงค์ทำหวยนะเราจะมาดูนะคู่มือเกี่ยวกับเรื่องของนะแบงค์20นะรุ่นนี้นะครับแบงค์20รุ่นนี้นะครับแบงค์20รุ่นนี้ผมย้อนไปเลยนะอันนี้คือเป็นแบงค์อันนี้เป็นแบงค์20โทมัสนะแบงค์20โทมัสจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะนะ20โทมัสแล้วก็อันนี้นะครับต่อมานะฮะ นี่เป็นแบงค์ร้อยนะแล้วก็มีแบบนี้นะครับเป็นแบงค์แบบที่10เป็นเรือหงส์เห็นไหม เนี่ยเป็นแบงค์เรือหงส์คุณดูเลยนะว่าเนี่ยพอแบงค์ร้อยแล้วเปลี่ยนรุ่นใหม่มาก็เป็นรุ่นนี้เห็นไหมมีรุ่นเดียวไม่มีแบงค์5บาท10บาทนะ20บาทไม่มีเลยนะเพราะอันนี้เป็นแบงค์ที่10แล้วจากนั้นนะรูปแบบแบงค์แบบที่10เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบที่11แบบที่11ก็เริ่มแบงค์5บาท5บาทก็จะเป็นรูปแบบใหม่ละนะเป็นแบบ5บาทและเป็น20บาทแบบนี้เห็นไหม20บาทก็เป็นเรืออนันตนาคราชนะเรืออนันตนาคราชนี่นะครับนะเรืออนันตนาคราช เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับแบงค์เรือหงส์ก็เลยว่ากันว่า อาจจะเป็นแบงค์ตัวอย่างที่ทำออกมาแล้วไม่ได้ออกมาใช้เพราะว่าเรามีการเจอแบงค์800นะแบงค์800นะที่ทำออกมาแต่ไม่มีบันทึกในคู่มือนะออกมาใช้แต่ว่ามีการประมูลที่ต่างประเทศแบงค์นะ20เรือหงส์ก็เลยเป็นแบงค์ในตำนานแล้วผมบอกเลยว่าแบงค์ในตำนานแบบนี้นะในประเทศไทยเนี่ยเรานะฮะ อาจจะยังไม่มีในมือนักสะสมชาวไทย นะเพราะผมก็ไม่เคยเห็นแต่ที่แน่ๆถ้าใครมีแบบนี้นะผมมั่นใจว่าใบหนึ่งเป็นแสนนะเป็นแสนแน่นอนครับเป็นแสนแน่นอนครับใครมีเนี่ยสามารถติดต่อได้นะผมเชื่อว่านะไลน์นะผมเชื่อว่านะครับนะโอ้โหยังไงก็ได้เงินอ่ะอย่าว่าแต่ผมเลยนะใครมีเนี่ยนะโอ้โหนักสะสมชาวไทยหลายคนที่คงจะแย่งกันอยากเป็นเจ้าของเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมีนะสามารถติดต่อหาเราได้นะครับขอย้ำนะ Facebook ปาหนันส่งภาพมาประเมินราคานะครับมีทีมงานนะครับเขาคอยที่จะนะ ตกลงราคาอยู่เนาะแล้วก็ทางไลน์ของเรา ID Line @ปาหนัน88อย่าลืมเครื่องหมาย @ ด้วยนะฮะนั่นแหละส่งภาพมาประเมินราคาพูดคุยกันก่อนอย่าส่งมาโดยที่ไม่ตกลงราคานะครับผมอยากให้ ท่านสบายใจนะแล้วบอกเลยว่านะครับนะร้านปาหนันอยากขายให้เราขายได้เลยไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพระบาดมากเลยนะมิจฉาชีพออนไลน์นะอ้างเป็นร้านปาหนันนะมีเฟซปลอมไลน์ปลอมเยอะแยะมากมายอ้างเป็นทีมงานนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะอย่าตกเป็นเหยื่อเด็ดขาดครับเราไม่มีใบรับรองนะไม่มีการนะฮะให้คุณทำใบรับรองใบรับประกันอะไรไม่มีอยู่แล้วนะอยากขายตกลงราคาถึงให้ส่งมานะประเมินราคากันนะครับ